จะทำอะไรกินดีเนาะ ได้ปลามา
ปลากายกับปลา
ได้ปลาตองกับปลากรายมา เมื่อคืนนี้ไปหว่านแหมาได้มาพอได้กินอยู่จ้า
อ๋อที่มีจุดๆที่เป็นปลากาย
ยังไง
มันมีหลายจุดแกะ
ตัวโตๆเลย
มันมีหลายจุดก็มันเป็น
ลูกสาวหล่า
อันนี้ปลาตอง
ชอบใจหลาย
ใช่ปลาตอง
มานั่งดูปลา ไม่เคยเห็นปลาใหญ่ ชอบใจ
ใหญ่มากเลยคิดไม่ไหว
ก็เลยคิดว่า ทำอะไรกินดีเนาะทำอ่าทอดมันปลากรายก็แล้วกัน
อืม
พ่อครัว ก็ไปซื้อมา แป้งโกกิมา นี่แหละจ้ะ พอหว่านแหมาแล้วก็ต้องทำความสะอาดแห เอาอะไรต่ออะไรกิ่งไม้กิ่งใบไม้เอาออก
สำลักก็ไม่รู้
สาง นี่แหละจ้า เสร็จแล้วก็ เช้ามาก็มาแล่เนื้อออกแล้วก็มาสับให้ละเอียดเลย
ตกลง
ทอดมันปลากราย อันนี้ก็ใส่แป้งโกกิ
ที่
แล้วก็ใส่พริกแกง
ควร
ใส่เกลือลงไป ใส่ไข่ลงไป ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ นี่แหละจ้า เจ๊ก็จะได้กินเมนูทอดมันปลากรายแล้ว เคยกินแต่ทอดมันปลานิล เพราะว่าเราหาปลานิลได้เนาะ วันนี้ได้ปลากราย ก็ได้กินทอดมันปลากรายสมชื่อ นี่แหละจ้า มันยังไม่พอ ใส่แป้งโกกิยังไม่พอใส่อีก
ทำไม ทำไม
ใส่น้ำอุ่นลงไป ผสม
ไม่มีประโยชน์
เริ่มทอดลองดูก่อนจ้าโอเคเลย
มันเป็นศาสนาที่ก่อตั้งขึ้นเอง
ทอดกรอบๆ
มันมีตำนาน